อิทัพิคเวอริยาสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมณสิกโรติภิกขุทั้งหลายอาริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอะสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยา นามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปป,ปัจจยาสลายตานังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจ yes. ึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีพบพระวะปัจจยาชาติเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามารนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบท้วนเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขขันทัสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธา สังคาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังคาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณน,นิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธา เวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอ,อุปาทาน,านิโรโธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปอาทาน อุปาทาน,นิโรธาภะวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกปริเทวะทุกขโทมนนต์ สุปายาสานิรุตชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขขันทัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้อิทัพิขเวอริยาสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมณสิกรโรติภิกขุทั้งหลายอริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตาะังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศ เพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภะวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามารณนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสสุปายาสา สัมพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตสสะเกวะลัสะทุกขขันธสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามะรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห sure. ่งนามรูปนามะรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธา อุปาทานิโรธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานิโรธาภวนิโรธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวนิโรธาชาตินิโรธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตสุปายาสานิรุตชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสาทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตัสะ เกวะรัสะทุกขกขันทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้อิทัพิขเวอริยาสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมานาสิกโรติภิกขุทั้งหลาย อริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจะสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอะสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทงังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามะรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามะรูปปัจจยาสลายตานัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโสเพราะมีสลาย,นนจจยาตนเะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหาตัณหาปัจจายาอุปาทานางังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจายาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจายา well. ชาลามารณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตสุปายาสาสมพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตสะเกวะลัสะ ทุกขกักขันทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกขทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตะเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธาวิญญาณน,นิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานินโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานนิโรธาภาวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภาวะนิโรธา ชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสสุปายาสานิรุตช,ชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนตส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขักขันทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้